สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ออกไปเดินจ่ายตลาดนะคะ วันนี้ไปตลาดในเมืองนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนหญ้าทางเดินนะคะ ทุกคน แต่ว่าทำไมมันมีเห็ดเยอะจังอะเห็นไหมคะ เนี่ย เห็ดเยอะมากเลยนะคะทุกคน เนี่ย นี่ ดูเห็ด สวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่ มีทุกจุด Goedemorgen. โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้โห มันขึ้นแบบให้เห็นเลยนะคะ ว่ามีทุกจุด ที่เห็นขาวๆตรงไหนตรงไหนนั่นคือเห็ดนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่กล้าจะเก็บกินเนาะเออฮะแต่ว่ามันเป็นเห็ดเหมือนกับเห็ดฟางหรือเปล่าคะทุกคน เห็นไหมคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหญ้านะ เป็นหญ้าที่เคยทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แต่มันดอกก็สวยๆนะ ถ้าทานได้นะคะ ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริก น่าอร่อย โอ้โห นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลย เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างก็ชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆของวันพุธนะคะ วันพุธเนี่ย ทุกอย่างจะชื่นฉ่ำนะคะ ชื่นฉ่ำมากเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะ ช่วงเช้าๆ อันนี้เป็นป่าเห็ดเลยนะคะทุกคนไม่น่าเชื่อนะคะว่าตรงนี้จะมีเห็ดเยอะ แต่ว่าไม่รู้รับประทานได้ไหม แต่เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวเราก็ไปซื้อที่ตลาดดีกว่าค่ะ นี่ ทุกที่จะมีเห็ดขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดฟางหรือเปล่านะคะ เพราะเราก็ไม่ใช่มืออาชีพหาเห็ดเหมือนเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านที่เขาไปหากันนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าเช้านะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวออกมาใช้แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ดูความชุ่มฉ่ำของฝนนะคะ ตอนนี้ก็ลงมานิดๆหน่อยๆนะคะ ฝนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เราใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบดูแล้วอบอุ่นนะคะ ก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะ เย็นสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ทุกคนไปตรงไหนก็มีแต่ดอกเห็ดเนี่ยเห็นไหมคะ แต่ถ้าพูดถึงว่ามันทานได้นะคะ ก็จะดีเห็นไหมคะ ที่เห็นขาวๆตรงนู้น แล้วก็ ตรงนี้นะคะ นี่คือเห็ดทั้งนั้นนะคะ นี่คือเห็ด นี่กำลังขึ้นกำลังออกจากโผล่จากดินมานะคะ เยอะมาก เยอะจนเราบอกว่าอุ๊ยทำไมมันเห็ดมันเยอะจัง แต่เราก็ไม่สามารถว่าจะรับประทานได้ไหม เราไม่เสี่ยงนะคะ เราไม่เสี่ยงนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักเราจะไปเก็บกินดีกว่า ดูมันขึ้นมานะ ดูมันขึ้นมันเยอะเลยอะ นี่เป็นสวนหญ้าที่เคยเล่าให้หลาย ๆ ท่านได้ฟังนะคะ ว่าตรงนี้เป็น สวนทางเดินเล่นแล้วก็ปลูกหญ้าแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ แต่หญ้าก็สวยงามมากนะคะเขาตัดหญ้าเขาจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ คือว่าเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ บรรยากาศสวยงามมากตอนช่วงเช้าๆนะคะ ออกเดินได้แบบสบายๆเลย เห็นไหมคะ นี่ก็อยู่ รอบๆบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ไกลนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องนั่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เราก็จะออกแบบนี้นะคะ เราจะออกแบบนี้นะคะ คือตอนนี้มีฝนโปรยๆนะคะ มีฝนโปรยๆนะคะ เราก็จะแต่งตัวแบบนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เราก็จะแต่งตัวแบบนี้นะคะ คืออยาก ให้เราโดนฝนเป็นเด็ดขาดนี่ ก็ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ชมเห็ดด้วย นี่ก็เป็นอะไรที่ ดูแล้วก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตื่นเช้ามาก็แบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นหวัดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เนี่ยช่วงเช้าเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศ เป็นที่ น่าเดินเล่นแบบสบายๆนะคะ ก็ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วนะคะ ก็ ถ้าเป็นเห็ดที่ทานได้นะคะ ก็น่าจะอร่อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือบรรยากาศ อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะคะ นี่ก็เป็นโซนนี้นะคะ เนี่ย เป็นโซนที่ ครึ้มฝนตลอดนะคะ วันนี้อากาศ เย็นๆนะคะ เย็นมากเลย ถามว่าเย็นมากแบบไหนไม่ใช่ว่าเย็นจนหนาวสั่นนะคือว่า บางคนเขาก็ต้องดูแลสุขภาพก็การออกข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องดูแลนะคะ ก็อย่างตัวเราก็เช่นกันนะคะ ไปข้างนอกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อยนะคะ ก็ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ love love ทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย